สวัสดีครับพบกับผมนายปอนปันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกม Minecraft Server iSMP กันนะครับผม คือตอนนี้เป็นอันนี้เป็นคลิปที่ถ้าใครได้ดู live stream ของหมอบอสจะเห็นว่าผมยังไม่เริ่มทำเลย ผมเพิ่งมาทำตอนหลังลงไลฟ์แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนตีห้านะครับ ก็เอาเป็นว่าผมจะรีบทำให้เสร็จแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำร้าน วันนี้เราจะมาทำร้านกันลืมบอกว่าเราจะมาทำร้านขายของกันนะครับ เพราะว่าเห็นคนอื่นเริ่มทำกันแล้ว ผมก็ขาย gunpowder นะครับ ก็พยายามจะเอา gunpowder มาลงขายให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดีไซน์กันเลยครับผม โอเคนะครับ เราก็จะมาเริ่มดีไซน์กันนะครับ ก็คือตอนแรกนะครับ ผมจะสร้างเป็น creeper นะครับ จะสร้างเป็นเป็นหุ่น creeper ใหญ่ๆนะครับ ตอนแรกจะทำแล้วหมอบอกว่า เอ้ย มัน มันดูจำเจไป มันดูจำเจไปก็เลยแบบ ฮะ วันหนึ่งวาดวาด creeper กัน เฮ้ย ผมไม่ผมผมวาด creeper ได้ดีอยู่ ต้องขออภัยเสียงรถด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันช่วงเช้าแล้วครับ เขามาทำงานกันนะครับผม โอเค ตอนแรกผมจะปั้นอย่างปั้นอย่างนี้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็น creeper นะครับ แต่ว่าหมอบอก อันที่ผมบอกไปเมื่อกี้หมอบอกว่ามันหน้า creeper อย่างงี้ป่าวะ <laughs> หมอบอกว่ามันไม่โอเคนะ มันไม่ มัน มันดูธรรมดาไป ผมก็เลยกะว่า เอ้ย ผม คือ คือร้านผมเป็นร้านที่ขาย gunpowder gunpowder ก็คือดินปืน พอพูดถึงดินปืนต้องนึกถึงอะไรครับ ถึงระเบิด ถึงระเบิด ถ้าทำเป็น เอ่อ สั้นไป ถ้าทำเป็น ที เอ็น ที ถ้าทำเป็น ที เอ็น ที อันเนี้ย มันก็ดูธรรมดาไปเหมือนกัน อาจารย์ เอ้ย ไม่ใช่อาจารย์ ติดติดติด พอ พอดีเมื่อกี้เพิ่งนั่ง นั่งฟังชีวะมานะครับ ก็คือเขาบอกว่า เอ้ย หมอบอลบอกว่า เอ้ย ทำไมไม่ลองทำเป็นไดนาไมต์ด้วยล่ะ ถ้าเป็น ถ้าพูดถึงไดนาไมต์นะครับ ก็จะนึกถึงระเบิดที่เป็น เป็นทรงกระบอก อย่างนี้นะครับ แล้วพอทำเป็นระเบิดเป็นทรงกระบอก ถ้าเป็นกระบอกเดียวมันจะไม่สวยครับ ก็เลยลอง ก็เลยสร้างเป็นกระบอกอย่างนี้ เป็นกระบอก สองคูณสองครับ ก็มันวาดไงวะ เออ ชึบ ชึบ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มี มีเขาเรียกสายชนวน สายชนวน อ่ะ ผมวาด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีขาว อ่ะ เดี๋ยวผมลงสีให้ดูด้วยแล้วกัน อันนี้คือคอนเซปต์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลงสีนะ ปึ๊บ จะเป็นประมาณนี้ อ้าว ผมลืมเปลี่ยน โกเมโนไซ ใช้เป็นบัตรฟุ้งนะฮะ จะได้ จะได้ดูออกๆกันนะ ว่าอันไหนเป็นเส้นเอาไลน์ อันไหนเป็นไอ้นี่ โอเค ผมใช้เป็นสีแดง ก็คือพื้นที่ระเบิด เอ้ย พื้นที่ของตัวตึกที่ผมจะทำนะครับ มันเป็นสีแดง แล้วก็ข้างบนจะเป็นสีดำนะครับ ผมใช้เป็นสีออกไม่ดำมากนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ จะได้ทุกคนจะได้มองเห็นเหมือนกันได้นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ผมคิดดีไซน์ไว้ แล้วก็จะมีเส้นสีขาว เส้นสีขาว เอางั้นเอาขาวสุดเลยตรงนี้ เส้นสีขาวนะครับ อันนี้คือดีไซน์ระเบิดนะครับ มัน อันนี้เหมือนวาดระเบิด <laughs> วาดระเบิดมากกว่า ก็นะ แล้วก็ ก็จะมีทาง ทางตรงนี้เดี๋ยวผมว่าน่าจะเป็นหมอบงหมอบอสน่าจะมาทำเองมากกว่า แล้วก็จะเจาะประตูตรงนี้ เจาะประตูตรงนี้เอา เจาะประตู เป็นประตูคู่ หน้าประตูไม่ใช่ประตูแบบว่า ตัวนี้จะเป็นประมาณสามบล็อกนะ ตัวนี้ก็สามบล็อกกว้างสามนะครับ แต่เป็นประตูคู่อย่างนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นดีไซน์ที่ผมคิดไว้ในหัวนะครับ เพราะว่าถ้าวางกระบอกเดียวมัน มันไม่ได้นะครับ ก็เลยวางสองกระบอก เอ้ย ไม่ใช่สองกระบอก สี่กระบอก แล้วก็มัดรวมกันนะ ใช้สีขาวเป็นสีในการมัดนะครับ มันต้องวาดนูนหน่อย จริงๆ มันต้องวาดนูนกว่านี้ วาดนูนให้มันดูแบบว่า เอ้ย ดู ดูมันมัดกันอะโอเค นี่คือสิ่งที่ผมจะสร้างใน Minecraft นะครับผม งั้นต่อจากนี้มันจะเป็น replay แล้วนะครับ ก็ผมอยากให้ทุกคนดูให้จบนะครับ อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบจริงๆ ก็เดี๋ยวเราไปดู replay mod กันเลยครับผม โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราดีไซน์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการปรับพื้นหน้าดิน หน้าดินก่อนนะครับ ก็ ก็ปรับให้มันแบบว่าน่าจะพอกับสิ่งที่เราต้องการ ที่เราจะต้องการสร้างคือระเบิดสี่อันนะฮะ โอเค พอเราปรับพื้นที่หน้าดินได้แล้ว เราก็เริ่มทำโครงนะครับ โครงนี้จะใช้เป็นประมาณ เอ่อ เขาเรียกอะไรแบบว่าด้านขอบด้านนอกสุดจะเป็นห้าบล็อกนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะทำผิดอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะมีมา มานั่งแก้นะฮะ ก็อันนี้ก็ทำไปก่อนนะครับ สี่กระบอกนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะนั่งแก้ปุ๊บ เพราะว่ามันเห็นมันเกินนะครับ เป็นสี่กระบอกนะครับ ก็ทำเป็นครึ่ง ทำเป็นวง วงกลม แล้วก็ทำขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ขึ้นไปเลย ข้างในจะให้มันเชื่อมกันนะครับ ก็เลยสร้างเป็นห้องนั้นไว้ แล้วพอสร้าง พอสร้างไอ้นี่วางโครงพื้นเสร็จปุ๊บ แล้วก็เริ่มต่อกำแพงเลยครับ เหมือนกำแพงจะสูงประมาณสิบเอ็ดบล็อกนะครับ แล้วก็เหมือนจะของไม่พอก็เลยไปซื้อของร้านหมอบอส ไปซื้อร้านพอยอิง แล้วก็ร้านคาตะนะครับ แล้วก็กลับมานั่งทำต่อ <laughs> นะฮะ ก็แบบว่ากระดูกไม่พอ ทรายไม่พออะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยมานั่งทำ เพราะมันต้องใช้กาเวลกับทรายในการทำตัวคอนกรีตนะครับ แล้วก็สี สีนี้ใช้จากไอ้นี่ สีดำใช้จากถ่านนะครับของผม ไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นของเซิร์ฟเวอร์หรือเป็นของ original แล้วที่ใช้ถ่าน craft สีดำได้นะฮะ อันนี้พวกนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ใช้สี สีแดงจากกุหลาบที่ปลูกไว้ข้างล่างนะ ใช้กระดูกของร้านหมอบอสมาทำให้มัน drop แล้วก็มา craft เป็นสี ก็ตอนนี้น่าจะ craft สีดำอยู่นะฮะ แล้วก็มานั่งตัดขอบตัดขอบเจ้าตัวระเบิดนะครับ ให้มันเป็นเหมือนทรงกระบอกสี่อันข้างบนอีกรอบหนึ่ง แล้วพอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บก็วางเส้นชนวนครับ เส้นชนวนนี้ให้มัน ไม่ไม่ไม่เป็น pattern นะครับ เพราะจะได้เพราะว่าตัวเชือกเราคุมไม่ได้แล้วถ้าในชีวิตจริง แล้วข้างในเราก็มานั่งทำเปลี่ยนพื้นเป็นพื้นสีแดงนะครับ ก็มันมีไออีอีมีแกะอยู่เอ้ยมีแพะอยู่ข้างในด้วยนะครับ มันก็ชนผมไปรอบหนึ่งตอนนั่งทำนะ อันนี้เราก็นั่งทำเสากำแพงข้างใน ให้มันดูเป็นไอ้นี่ เป็นห้องนะครับ ให้มันเดินได้เหมือนเดินได้สี่ทิศ มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ยากอะไร แล้วก็เจาะรูตรงกลางครับ เพราะว่าอยู่ๆก็อยากให้คนเดินผ่านทะลุเอา นะครับผม ร้านก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวเรานั่งทำไอ้นี่ต่อทำตัวเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะ เพราะตอนนี้เส้นสีขาว หลังจากที่อัดเสียงเสร็จไปหมอบอกว่า เอ้ย เปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวกะว่าจะลองเปลี่ยนดูนะครับผม โอเคนะครับ โอ้ เสียง Nether ดังมาก หลังจากที่เราทำการ ย้ายของไอ้นี่เสร็จแล้วนะครับ เราต้องเอาไอ้นี่ไปด้วยนี่หว่า ก็เดี๋ยวเราจะย้ายเจ้าพวกของที่เราจะขายไปไว้ที่นู่นกันนะครับ โอ้ ก็ของที่จะย้ายไปก็มี gunpowder นะครับ งั้นผมวาง shulker เปล่ากันเลย ย้ายไปให้หมดแหละปึ๊บ คือ gunpowder เรา เราฟาร์มไม่ได้คุณภาพเท่า Arena กับ กับ Lucky นะครับ มันเลยผลิตไม่ได้เยอะเท่านั้น อาจจะมีการแก้ดีไซน์ ที่หลังด้วยนะฮะ โอเค เราก็เอาประมาณนี้ไปขายก่อนแล้วกัน ก็ราคาก็น่าตอนนี้ผมจะขึ้นแล้ว เพราะว่ามันถูกไปนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะลดเป็นหนึ่ง stack หนึ่ง diamond นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ห้า stack ไอ้ห้า ห้า diamond หนึ่ง stack นะครับ โอเค ไป เราก็ยกพวกนี้ไปด้วยเลยกัน โอเค เดี๋ยวเราไปร้านกันเลยครับ เดินทาง เดินทาง โอเคนะครับ ก็เรามาถึง spawn กลางแล้วนะครับ ก็ เป็นตรงที่เขาเอาของมาขายกันก็อันนั้นร้านลัคกี้ ร้านพอยอิง นะครับ ตรงนั้น ก็ตอนสร้างก็จะวิ่งเข้าไปซื้อบ่อยถ้าเห็นนะครับ ใน ในตอนที่อัด เจ้า replay นะฮะ โอเค ก็คือตอนแรกร้านมันก็เป็นระเบิดแหละครับ แต่ว่า ผม ผมใส่สีขาวเข้าโดยกลายเป็นอมองกุส กลายเป็นอมองกุสแล้วข้างในก็เป็นอมองกุสด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งมันคือมันเป็นสี่ทางนะฮะมันเป็นอย่างเงี้ยผมกะว่าจะวางตัวเนี้ยเป็น gunpowder อันนี้เป็น ที เอ็น ที แล้วก็อาจจะขายดอกไม้ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับเออต้องไม่ได้ gunpowder ที เอ็น ที แหละประมาณนี้ นะครับก็เดี๋ยวเราวาง จริงๆก็วางกล่องแหละ ไม่ใช่หนึ่ง stack หนึ่งไดหรือต้องห้า stack หนึ่งไดเพราะว่า เราเอาสาม stack หนึ่งไดก็ได้นะเนี่ย เพราะว่ามันเราก็ไม่ได้ ไม่รู้ดิ มีไหมตรงนี้ไม่มีเหรอไม่มี anvil เหรอ ไม่มี anvil จริงดิ ไปยืม anvil บ้านนี้ก็ได้มั้ง เหมาะบะห้องรับหมอบอส ยังไงมีอยู่ อันนี้ของอะไร ที เอ็น ที ที เอ็น ที หนึ่ง stack สามได คือเนี้ยซื้อคุ้มกว่า โอเคเราก็วาง คือมันเป็นเลขคี่อ่ะ ผมต้องวาง อ่ะ โกเมะ อืม นี่ของ ที เอ็น ที แล้วก็ ของ gunpowder นะครับแล้วก็วาง วางตรงไหนดีวะ วางตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะหามาตั้งอีกอันหนึ่งนะ ความจริงอันนี้ผมต้องมี มีสองอันด้วยแหละแต่ว่าตอนนี้มันมีอันเดียว gunpowder gunpowder ปุ๊บ อืมปุ๊บ ชึบ เก็บเข้าไปก่อน อันนี้โยนทิ้ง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  โยนทิ้งไปให้หมด เอ้ยไม่ใช่โยนทิ้งเก็บลงกล่องให้หมด โอเค gunpowder หนึ่ง stack หนึ่ง diamond นะครับ ต่อไปก็ ที เอ็น ที ที เอ็น ที โอ้ยไม่มี ที เอ็น ที เมื่อกี้เห็น gunpowder อ่ะ โอเค โอเคสำหรับร้านในวันนี้นะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากนะครับ ก็มันอาจจะเป็นคลิปสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าแล้วก็เพราะว่าในตอนอัด replay ผมน่าจะบอกไปแล้วแหละ ในตอนอัด replay ผมนั่งฟังไอ้นี่อยู่ นั่งฟังเขานั่งฟังแนวข้อสอบวิชาชีวะอยู่นะครับ ก็ก็เลยไม่ได้ไม่ได้อัดตอนที่ไอ้นี่นะ มันมีเหตุการณ์ในนี้แหละ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หรือไม่ก็เจอกันพฤหัสพฤหัสมีไลฟ์นะครับพฤหัสน่าน่าจะมีไลฟ์ผมขอดูตารางสอบแป๊บนึง อืม น่าจะมีไลฟ์นะครับ งั้นงั้นงั้น ถ้ามีเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวผมแจ้งเตือนอีกทีนะครับ ก็เจอกันในไลฟ์วันพฤหัสนะครับ แล้วก็เจอคลิปใหม่วันเสาร์นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย